สวัสดีครับวันนี้กับเกม LINE Cookie Run เราจะมาพูดถึงเรื่องสมบัติกันนะครับ ผมก็แบ่งได้เป็นสามสายดังนี้ แรกพื้นฐานเลยหนึ่งช่องสำหรับขนนกของนางฟ้าขนปีกของนางฟ้า ยังไงก็ต้องมีเราต้องอัพให้เต็ม อย่างสองผมนับเป็นสายเพิ่มพลัง หรือเรียกว่าสายอยู่นาน อย่างอันนี้เพิ่มเลือดให้ผ่านสอง จะอยู่ได้นานขึ้น วิ่งได้ไกลขึ้น สายที่สามผมเป็นเรียกว่าสายเพิ่มคะแนน เจลลี่โคจะยิงมิสไซล์มาทำลายสิ่งกีดขวางและเปลี่ยนสิ่งกีดขวางให้กลายเป็นเยลลี่ พวกนี้จะเป็นตัวช่วยเพิ่มคะแนนให้เรา จะอาจจะไม่ได้วิ่งไกลเท่าสายเพิ่มสายอยู่นาน แต่มันจะให้คะแนนเร็วพอกัน มีอันไหนก็ใช้อันนั้นได้เลยนะครับ สายอยู่นานมีอันไหนบ้าง ก็เคสชาเขียว เพิ่มเลือดผัดสอง โทรโคง เพิ่มเลือดผัดผัดสอง ชาเขียวจะแรงกว่า และอันนี้ล่าสุด เพิ่มเบสสปีด อยู่นานไหมก็นานแหละ แต่เรียกว่าไปไปได้ไกลขึ้น เพราะจะวิ่งเร็วขึ้น อันนี้ก็ถือเป็นสายอยู่นาน เพราะทั้งช่วยตกเหว มันอยู่นานด้วยแล้วก็ช่วยเราฝึกซ้อมด้วย ตกเหวก็ช่วย ตายก็คืนชีพสามครั้ง ก็วิ่งไปได้ไกลอีกหน่อยแหละ ก็เป็นสมบัติที่มีก็เยี่ยมเลย ปั๊มตังได้ด้วย อันนี้ทั้งดูดแล้วก็อยู่นาน เพราะมีทั้งพลังแม่เหล็กแล้วก็พลังงานลดช้าลงด้วย อันนี้ก็ถือว่าอยู่นานเพิ่มเลือดให้ไม้สองห้าสิบ และมี Energy Drain อีก ต่อไปก็เป็นสายเพิ่มคะแนน อันนี้ก็ได้มาฟรีๆ เพิ่ม พอยต์ ห้าสิบ เอ้ย สามสิบถึงหกสิบ ให้เยลลี่มาตัวใหญ่ขึ้น เมื่อเราตัวใหญ่ อันนี้ก็ได้อยู่แหละ แต่ไม่ค่อยมีคนใช้ เพิ่มไม่สะใจ เจลลี่โคก็ท็อปมาอยู่แล้วแหละ ตัวแรก ถ้าไม่มีอันนั้นก็ ทนไปก่อนก็ได้มั้ง เพิ่มคะแนนให้เยลลี่หมีชมพู สามร้อยสี่สิบ แต่มีเก็บได้น้อย ต้องมาแนวหลังนี่ รองเท้าแดงสุดฮอตเนี่ย เมื่อเวลาเราพุ่งเป็นลูกไฟ ถ้าเราเก็บเยลลี่ช่วงนั้นก็ จะได้คะแนนเพิ่มขึ้น สองร้อย ทุกเยลลี่ด้วย ลูกไฟมันก็ทำให้พุ่งไกลไม่ใช่เหรอ ช่วงพุ่งไกลก็เก็บกระจายเลย สำหรับคนเล่นจิ้งจอกกับ เพชรลูกไฟ หลังฮอตเลยละ อันนี้ก็สายอยู่นาน เป็นสายกึ่งกึ่ง เพิ่มเลือดมาเก็บโพชั่นด้วย และให้คะแนนเพิ่มกับเยลลี่ด้วย ครับที่ฮอตฮิตกันในปัจจุบันก็มีประมาณนี้แหละ ก็อยู่ที่ที่เรามีอะไร สำหรับคนที่ ไม่ค่อยได้เปิดสมบัติได้ของดี ก็ได้ฟรีจาก คุกกี้เรานี่แหละ เลือกเอาว่าจะอัพอันไหน ชาเขียวไปไกลไปก็ นี่ก็ได้ โทรโทรโขงเอา เชลลิโคขายขายไปแล้วก็พยายามซื้อคืนมา พ่อมด ยังไงก็ ถือว่าเป็นตัวท็อปตัวใหม่เล่นง่ายมาก ถ้าอยากเก่งก็ใช้คัมภีร์ไปเลย ฝึกฝีมือไปด้วย มีอันไหนใช้อันนั้น มันไปได้หมดแหละ เดี๋ยวจะเขียนไว้ ตรงบริเวณคอมเมนต์ให้ ส่วนที่เหลือก็ต้องไปดูตามช่องคนอื่น เพราะผมก็ไม่เก่งเหมือนกัน โอเคนะครับ สวัสดีครับ